วันนี้ 24 ตุลาคม 2564 นายวรงค์ เดชกิจวิกรมประธานที่ปรึกษาพรรคไทยภักดี ได้มอบหมายให้ตัวแทนยื่นหนังสือถึงนางสาวแพทองธาร ชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาล โดยหนังสือดังกล่าวเกี่ยวกับเรื่องขอติดตามความคืบหน้าการปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและกฎหมาย รายละเอียดในหนังสือระบุว่าเรียนนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธาร ชินวัตร อ้างถึงหนังสือของข้าพเจ้านายวรงค์ เดชกิจวิกรมลงวันที่ 25 กันยายน 2567 หน่วยงานที่รับเรื่องสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ตามหนังสือที่อ้างถึงข้าพเจ้านายวรงค์ เดชกิจวิกรมขอให้นายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและกฎหมาย กรณีที่ปรากฏข้อเท็จจริงว่าในการที่กรมราชทัณฑ์ได้ส่งตัวนักโทษเด็ดขาดนายทักษิณ ชินวัตรไปรักษาตัวนอกเรือนจำที่โรงพยาบาลตำรวจ เป็นไปโดยไม่ชอบด้วยกฎกระทรวงการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำพุทธศักราช 2563 และการที่กรมราชทัณฑ์โดยความเห็นชอบของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้มีคำสั่งพักการลงโทษนายทักษิณ ชินวัตร และนายทักษิณ ชินวัตรถูกปล่อยตัวไปตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 โดยที่นายทักษิณ ชินวัตรไม่มีคุณสมบัติอยู่ในเกณฑ์ที่จะได้รับการพักการลงโทษตามระเบียบที่กำหนดไว้ และข้าพเจ้าได้ขอให้นายกรัฐมนตรีได้ปฏิบัติหน้าที่ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ให้เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและกฎหมาย ดังความละเอียดแจ้งแล้วนั้น บัดนี้เวลาได้ล่วงเลยมาพอสมควรแล้ว ยังมิได้มีการแจ้งให้ข้าพเจ้าทราบหรือแถลงต่อสื่อว่านายกรัฐมนตรีได้ดำเนินการหรือสั่งการให้มีการดำเนินการในเรื่องดังกล่าวเป็นประการใด ดังนั้นโดยหนังสือนี้ข้าพเจ้าจึงใคร่ขอย้ำมาอีกครั้งหนึ่ง ขอให้นายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่ที่เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวให้เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและกฎหมายอย่างเคร่งครัดในเวลาอันควร เพื่อมิให้เกิดประเด็นที่อาจพิจารณาได้ว่าเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือไม่ โดย 1. สั่งการให้กระทรวงยุติธรรมและกรมราชทัณฑ์ดำเนินการให้มีการยกเลิกคำสั่งพักการลงโทษนายทักษิณ ชินวัตร เนื่องจากเป็นคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายตามพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพุทธศักราช 2539 2. สั่งให้มีการสอบสวนเพื่อดำเนินการทางวินัยกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ ที่ปฏิบัติหน้าที่ส่งตัวนายทักษิณ ชินวัตรไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจและรับตัวนายทักษิณ ชินวัตรไว้รักษา และเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีส่วนในการออกคำสั่งพักการลงโทษนายทักษิณ ชินวัตรโดยมิชอบ ทั้งนี้หากนายกรัฐมนตรีได้สั่งการหรือดำเนินการในเรื่องนี้แล้วเป็นประการใด ขอให้แจ้งให้ข้าพเจ้าทราบโดยตรงหรือโดยการแถลงต่อสื่อก็ได้ จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณา ขอแสดงความนับถืออย่างสูง นายวรงค์ เดชกิจวิกรม เป็นที่น่าสังเกตว่าการเคลื่อนไหวของนายวรงค์ เดชกิจวิกรมประธานที่ปรึกษาพรรคไทยภักดี สอดรับไปกับการที่นายชาญชัยอิสระเสนารักษ์ยื่นเรื่องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เพื่อขอให้ไต่สวนกรณีกรมราชทัณฑ์นำตัวนายทักษิณชินวัตรจากเรือนจำไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจผิดกฎหมายเพราะไม่ได้ร้องขออนุญาตต่อศาลก่อน และการไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจนั้นไม่ถือว่าเป็นการถูกจำคุกไม่เข้าเงื่อนไขที่จะขอพักโทษหรือทุเลาโทษ โดยกรมราชทัณฑ์ต้องบังคับการลงโทษตามคำพิพากษาศาลเท่านั้น